ถ่ายวิดีโอกันนะ
อันนี้มีรางวัลที่สี่ตาปั๊มเหมือนกันต้องให้โชว์ให้เห็นปั๊มเลย
เออมันแน่ดี
ขึ้นที่ร้านก็สบายเอาจะมาตั้งโชว์เลย อันนี้ไม่ได้เราต้องไปเบิกตรงนี้หนูต้องโชว์ให้เห็นตาปั๊มอย่างเงี้ยปั๊มไปเลย
แม่มายืนกลางกัน
ไม่เป็นไร
ตรงนี้เลย มันนะพวกต่างโลกนะใช่ ได้นี่หน่อยแล้วก็เดี๋ยวต้อง
โอนเงินเข้าบัญชีได้เลย
ใช่แต่อันเนี้ยคือเราต้องเอาใบมาขึ้น คนนะพูดกับลิ้นห้อยอ่ะบางทีเขาก็ เอาแบบความสบายใจคือว่าไม่มีตาปั๊มเนี่ยว่ามีตาปั๊ม80 บาท
มีตาปามก็ขึ้นได้
ใช่เพราะว่าข่าว เนี่ยพอให้เรา เน้นให้เห็นตาปั๊มไงแบบเนี้ยพอเห็น
ดีเนี่ยพวกเป็นคนมาซื้อผมยังได้ครึ่งหนึ่ง
ใจ
ก็
เขาชอบเลขนี้ใช่ไหม
ชอบชอบแล้วเขาก็ให้
หนูรู้ทุกงวดเลยว่า
บังคับให้มาสแกนด้วยนะ
เนี่ยอย่างงวดนั้นเขาถูกนะ
มันก็ คือเราก็มาแล้ว
ตัวหน้าเขาก็ลบเราไม่ได้บอกแม่ซื้อ
ครับ
สแกนไปกี่ใบนะพี่
ไอ้นี่ไปรู้เลยสามตัวหน้าเรารู้ว่าหวยเราเข้าแล้วถ้า
ก็ 20ใบ
เต็มกราฟเลย
เขาถูก
เต็มกราฟเลยก็โอนเงิน 1,600
แต่ เนี่ยถูกสามตัวหน้าแน่เลยเพราะมันมีกี่ใบเราจะรู้หมดเลยเราเช็คไง
1,600 ใบละ 80 แน่นอน
แน่นอน100%
รู้ได้ไง
ไม่ได้ซื้อเกินราคาอะไรทั้งนั้น
ดีใจไหมพี่
ก็ดีใจครับ
หนูไม่อยากได้หนู
ก็เดี๋ยวต้องขอแบ่งใช้มั่งแหละ
มันไม่พอใช้
<laughs> ไม่รู้จะให้มา
บุญร่วมบุญร่วม
บุญร่วม
ซื้อ5 ใบ
ดีใจไหมป้า
ใจมาก
ไปทำอะไรบ้างครับ
นอนไม่หลับ
โอ้ร้องไห้ทำไมลูกเดี๋ยวแป๊บนึงขึ้นหวยก่อน
นอนไม่หลับเลย
ดีใจนอนไม่หลับ
ได้6 ล้านไปทำบุญวัดไหนมั้งฮะ
วัด
ทำอะไรวัด
ทำหลายวัดเลย
วัดเลยเพราะธรรมดา
ที่ตั้งใจ
ก็เป็น
ก็เน้นวัด
ไว้
คนชอบทำบุญอยู่แล้ว
ที่บ้านนี่แหละ
ชอบทำบุญอยู่แล้ว
จ้ะ
ครับ
นี่
ธรรมดาซื้อหวยบ่อยไหมฮะ
ขอบคุณนะ
ถึงงวดเลยเยอะ
ซื้อมาเลยเยอะๆงวดหน้าในใจเลขในใจ
ๆยังไม่รู้เลย
ลองที่ชอบ
ที่ชอบก็75
75งวดหน้านะเผื่อจะมีคนดวงดีตามบ้าง
นะ
ก็ผมก็นอนหลับอยู่เนี่ย เดินไปก็วิ่งไปก็ไปกอดนะก็ดีใจว่าถูกเฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งเปล่าอะไรเงี้ย ก็เขาก็เอามาดู ก็มาดูกันในห้องก็ดู จริงเปล่าก็ออกมาอีกพอออกมาหน้าบ้านมันจะมี
อ่า
ลูกค้าอยู่ไง
อ่า
ทีนี้เขาก็แบบเห็นด้วยอย่างเงี้ยเขาเห็นเลขด้วยเขาก็เลยมันก็เลยดัง
เลยดังทั้งหมู่บ้านเลย
เลยดังเลยทีนี้
ธรรมดาตรงนั้นมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ดังอยู่แล้ว
มันปกติมันก็ดังอยู่แล้ว
เพราะเราเป็นจุดศูนย์รวมร้านค้าเนาะ
ครับจุดรวม
อันนี้ก็รู้กันทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้โหรู้กันหมดเลย ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้อง ก็พูดไปแล้วว่าต้องทำบุญทำอะไรอยู่แล้ว
พี่ตั้งใจจะไปทำวัดไหนฮะ
ก็ต้องวัดที่บ้านก่อน
วัดหลวงพ่อทองนะ
วัดหลวงพ่อทองนี่แหละ
ที่ว่าจะไป สมทบทุนสร้างอะไรนะ
ครับไอ้มันมีเขาสร้างศาลาอยู่มันยังไม่เสร็จ เพิ่งได้เศร้าไป เสามันต้นละ20,000อยู่เขาก็มันก็ยังไม่ครบหรอกพูดถึง
เราก็จะไปช่วยเขาเนาะ
ต้องอาจจะช่วย
แล้วก็ปลดหนี้ปลดสินเรานิดหน่อย
ครับก็มีหนี้มีสินอยู่บ้าง ลูกเต้าก็มีเรื่องรถเรื่องราอะไรพวกนี้ เป็นหนี้เป็นอะไรก็เดี๋ยวจะปลดไล่ปลดหนี้ปลดสินให้สบายใจกัน
ที่เหลือก็ทำบุญ
ครับ
มั่ง
ทำบุญมั่ง
ไปซื้อเรื่อยๆมาหวยเนี้ย
ก็คงต้องซื้อเรื่อยๆ
<laughs> ก่อนหน้านี้เคยถูกอะไรบ้าง
ก็ พวก2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยก็ถูกบ่อยอยู่นะ
ถูกบ่อยอย่างเงี้ย
อ่า ถูกบ่อย
ส่วนมากเราจะไม่เคยคนซื้อเพราะเรามาตลาดทุกวัน
มาตลาด
แล้วแม่เขาก็ฝากมาเลขในใจ
อ่าฝากมา เราก็มาสแกนไป ก็ถ้าก็มีก็สแกนตั้งแต่มาซื้อตั้งแต่รอบแรกนะ ทุกรอบแหละ
แล้วสแกนเต็มกราฟเลย20ใบ
เต็มเพราะเราสแกนเต็มเลย